พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรส คณะสภาผู้แทนราษฎรข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร คณะสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา คณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและคู่สมรสประธานศาลรัฐธรรมนูญคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญข้าราชการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุดคณะตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองข้าราชการฝ่ายศาลปกครอง ประธานกรรมการการเลือกตั้งกรรมการเลขาธิการและพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินข้าราชการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช. คณะกรรมการปปช.เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ปลัดกระทรวงกลาโหมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่พร้อมด้วยภริยา นายทหารสัญญาบัตรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมคณะกองทัพไทยผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคู่สมรส ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขคณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคณะผู้บริหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานคร เลขาธิการสภากาชาดไทยคณะกรรมการสภากาชาดไทยเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย คณะผู้บริหารและพนักงานสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคณะผู้บริหารคณาจารย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี คณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์คณะมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์ คณะกรรมการอำนวยการและเจ้าหน้าที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์คณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพมหานครคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมลูกกตัญญูแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ คณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน คณะกรรมการมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา คณะผู้บริหารข้าราชการครูนักเรียนโรงเรียนราชวินิต คณะผู้บริหารข้าราชการครูนักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยม คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชวินิตมัธยม และคณะมูลนิธิราชวินิตมัธยม เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม 2566